ลูกก็ไปสบายมันเจ้าไปว่าแบบลูกใครก็นอนอยู่บ้านเลย
ให้เด็กๆร้องเพลงตัวเองบ้าง คือต้องเข้าใจว่าก็ร้องเป็นช่วงเป็นช่วงด้วยสลับไปด้วย ก็เหมือนที่ทุกคนรู้แหละว่าถ้าเพลงเก่า เอฟ ซี ก็ว่าเพลงเก่า ร้องเพลงตัวเองก็ร้องได้อยู่แต่ว่าบางทีต้องเข้าใจว่าหน้าเวทีมันก็ไม่มีคนรู้จัก
โอ้ตั้งแต่ห้องไห้กันลงแย่งแบบปีนึงแล้ว
หมายถึงว่า เพลงของตัวเองบางทีเราไปงานต่างๆอ่ะเราเราต้องเอาใจหน้าเวทีด้วยว่า บางทีเพลงนี้มันดังมันต้องร้องเพลงนี้ก่อนหรือเพลงนี้มันมันมันควรร้องได้ เหมือนเพลงของค่ายเราก็ร้องอยู่แต่ว่า สลับไปเรื่อยๆอาทิตย์นี้ร้องอาทิตย์นี้ไม่ร้องเหมือนเพลงแตมก็ร้องอยู่ตลอดเด้แต่ว่าเดือนเมื่อกี้ผ่านมาที่ไม่ร้องเพราะอะไรเพราะว่า มันซ้ำแล้วแล้วมันก็อ่อม
โอ้ ฉันเนี่ย
บางเพลงมันอ่อม ถ้าก้อนสคริปต์เพลงมันเร็วมาใช่ไหมแล้วเพลงนี้มันช้ามันก็เข้ากันไม่ได้มันอยู่ที่ก้อนก้อนสคริปต์ด้วย เพลงลีโอใกล้จะมีอย่างจ้ะลีโออัดวันที่เดี๋ยวนะ ลีโออัด เสียงแล้ว เสียงลีโออัดแล้ว เดี๋ยวขอดูก่อน
โอ้ทุกมือไม่ใส่โทรศัพท์อีก
ไม่ไม่ใส่
เอาทุกมือ
เดี๋ยวขอดูคิวขอดูคิวก่อนนะครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะฮะ ของลีโอ มันเท่าไหร่วะ เก้า อ๋อลีโอนี่เก้าหรอไม่ใช่
มันไม่สบายเลยนี่ ที่อยู่นี่แบบไม่สบายหนักเลย
สิบเอ็ด เอามืออื่นนี่หรอใช่หรอ
พรุ่งนี้งานไม่มีสักงานเลยเหรอ
น่าจะได้เดือนแล้ว เดี๋ยวโทรกลับนะจ๊ะ ลีโอเดือนไทยเอ็มวีเดือนนี้แหละครับเดือนนี้แหละพี่น้องลีโอเดือนนี้แหละ
ถ้าจะไปสุดนี้เป็นถ้าจะไปสุดนี้บ้า
ใช่
มีคนบอกว่าอยากเห็นยูริร้องเขามาซี
โอ้ย
คอมเมนต์มา
อ่า
เดี๋ยวเขาจะลองอยู่
มีอัดนะครับมีอัดมีอัด
อัดไปแล้วไม่เห็นอยู่
ยังยัง
มามา
มีอัดอยู่วันที่สิบสาม
เอา มีท่อนอยู่
สิบสี่ อัดสิบสี่หรือสิบสามอ่ะสิบสาม
มีลิขสิทธิ์ไหมนี่
ไม่มีพี่จอนนี่แค่ร้องฟรี
ขออนุญาตเอออนุญาตใช่ไหม ไม่เคยลองมั้งเจ้า บ่สบายด้วยเนี่ย บ่สบายแต่ก็ต้องหายใจต่อค่ะ ไม่ลืมแม่อยู่ฟินแลนด์แล้วนี่ ก็ยังไม่กลับฝาก
สคริปต์ทุกครั้งก็โอเคแล้วค่ะครับผม
แม่กูจะลืมฟินแลนด์เห็นบ่เห็นหงย
อืม แต่เขาส่งมาที่หลัง
กับคนไทยสมาเขาฝากแล้วส่งมันแพงไง
เหนื่อยแล้วไหม
ประมาณในสองอาทิตย์มีคนส่งให้ แต่แม่ต้องขอเป็นขอบเพราะแพ้แพ้แห้งขั้นน่ะ จะไปรับน้องไหมนี่
ก็เวลาเวลาไปตามกรรมการผู้ดัง
เอา อะไรกลับไปด้วย ไม่ไปด้วยไม่ไม่แม่มีตัวอยู่ โอ้ภูมิใจลูกขนาดตาดีได้ข่อยแม่ถ้าได้พ่อนี่แบบ
ทุกอย่างมีแผนงานครับใจเย็นเพลงเรื่องเพลงมีแผนงานนิดนึงเพราะว่า ด้วยคิวงานเรามันเยอะ เข้าบริว่างพ่อสิแบบว่า ไปอัดเพลงทุกมือเรามีคอนเสิร์ตทุกวันไหมอืม เอ็ม วี หนุมานตะลุยกรุงแมนครับตะเวนกรุงแมน เดือนนี้ถ่าย เอ็ม วี เตรียมหมดแล้ว
เอาน้ำไปได้ปะ
เสื้อผ้า เสื้อผ้าหน้าแพทย์เสื้อผ้าหน้าแพทย์ เตรียมหมดแล้วพี่น้องเหลือแค่ คิวถ่ายคือเหลือคิวถ่าย อะไรอ่ะ
ไอตัว
อะไร
ฉลองแสนวิวล้านวิวเต้าปทุมราชวันนี้
อืม
กูยังไม่ทำปกให้เลยกูจะเจอปก
ผู้ใดเฮ็ดปกนั่น
ปกอะไรก็ที่
ลงลงในกลุ่มว่าใครขึ้นรถบัสบ้าง
อาบน้ำ
จะได้รู้ อาบน้ำอยู่ตะบางคนเขาจะไปน้ำไหนจะได้
อ๋อ
จะไปที่เดียว
พี่น้องไปมันนี่มาเนี่ย
ไปตอนเย็นนู่นน่ะ
บ่ได้เดี๋ยวบ่ไปบ่ได้เนาะ
จะมาจะพาไปแล้วบอกดิน้องผุดเด้
เอาเราตอนเที่ยงก็ออกไม่ใช่เหรอ
แม่ก็ต้องอาบน้ำบอเรื่องไหน
เอาจะมีเวลากูถามเลย
มีเอาไปเพื่อชุดหนึ่งเพื่อมันนั่นนี่เพื่อนนั่นนี่นู่น
นี่แหละ
ฉันก็เป็นไรเตือนเลย
สองชั่วโมงหมดเดินทางมันไม่ได้อยู่ไกลเด้
อันนี้ก็เบ้าโพดลูกกูบอกแต่ละอย่างนี่กันนี่บักอันนี้
ไกลจริงๆนะตี้
สามสิบนาทีจ้า
แม่ไกลดี
มึงเวลามึงพูดอะไรพูดเพ้อ
กี่กิโลกี่กิโลตี้พูดสิ
ห้าสิบโล
เอาโซ่สุดไปบ่
ฮะ
เอาไปน้ำ
จะไปด้วยแม่มันไม่ได้ใกล้ๆ
เสื้อสีอะไรนี่เฮียเสื้อเม้นปลาแดงปลาแดงครับเพื่อพวกอะไรนะ
แม่ไม่ได้กินไปแล้วมันแม่ไม่กินอะไรแม่เป็นบ้าบ่
แล้วแต่
ใส่สูทบายน้ำก่อนดีกว่า
ยูริลองเพราะมาก
บอกแล้วบอกบอกไปแล้วแต่บอกแล้ว
จอนนี่มือปราบยังชมน้องเลยค่ะ
แม่ใส่ซุปแม่น้ำลงลงอ่างนะแม่
อะไรนะ
แม่นมีอันนี้
ยูริร้องเพราะมาก
โอ้ยเปลี่ยนซุปแม่น้ำก่อนเด้อเดี๋ยวเขาไปซุปแม่น้ำมึง
จอนนี่มือปราบยังชมน้องเลย
เอาไปเอาไปเอา
จะ
เขามาเมน
อืม
เสด็จตัวน้ำเขาเบิ้ง
แต่ว่าจอนนี่มือปราบยังชมยูริเลยว่าของพ่อเราว่า
เกงในสีแดงไว้อยู่ไสวะ ใส่เล่นน้ำแหม
คุณเชีย
เล่าไปประกาศใช้เทียว่างี้
คุณเชีย
มันบ่ใหญ่แหมมันบ่เป็นตาโซ่ปานนั้น
อะไรครับ
เป็นใส่สีสู้กิน
เออ
ยังใครอ่ะ
ไม่รู้
คิดยังไปยังไงอ่ะ ต้องเรียวไปเหรอ เรียวไปไหมเนี่ย เรียวไปหรือเปล่า
ไปฮะ
เอาไหมเอื้อมาสบาย
วันเสาร์แล้ว
เข้าแล้ว
เรียวพักผ่อนลูกไม่ต้องไป
เราป่วยขึ้นมาทันที
อยู่กินกันมา
บ้านโดนไปไหมครับ
คันมือคันมือนี่มึงเจ้าเห็นแม่ข่อยบ่ปกติมึงเจ้าจะซ่าเด้อ เพราะว่าเราจะไปแล้ว
ตาก็ไปเลย
บ่รู้เรื่องแล้ว บอกไว้ก่อน เอฟ ซี อาจจะตกใจนั่ง
คุณแม่โก
ยูยูนี่เขาเขาชินหมดแล้ว เอฟ ซี ต้องชินเด้ เจลำย่องออกเจลำย่องขึ้นอันขึ้นขึ้นเครื่องบินแล้วมั้งเนี่ย
เราได้เปลือกตัวมันนั่น โอ้
บอก
ทำไมแล้วตื่นก่อนยังเหรอ
ทำไมหนูไม่พักผ่อนลูก
ไม่ให้ไป
อ้าวพ่อบอกว่าต้องไปทุกคนหนูก็เลยเก็บ
มาทะยังไงลูก
ลีโอพ่อไม่ให้ไป
จะไปปาร์ตี้เหรอ มีชุดในปาร์ตี้กับเขาหรือเปล่าเนี่ย
มีถุงต่อถุงอีก
ในปาร์ตี้
ไม่หรอกพ่ออาจ
เอาเราอัดอัดไปที่ไหนลูก
พรุ่งนี้พ่อ
ใช่เหรอ
ถ้าพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไป
ทันไหม
แต่อันนี้ใส่ไป
กรุงเทพไง
แต่ว่าต้องข้าง
ออนพระเจ้าไง
ไปบ้าหรือบ้าอาจจะต้องเจ็ดสี
ว่านี่มาบ้านหนองแดง
เดี๋ยวพ่อกำลังโทรคุยกับเขาอยู่ ว่า บวกกับ
เลือดเลือดเป็นสิบสอง
ตอนสามบ้างนะ
ไทยมีเป็นสิบสองได้ไหมล่ะ
ได้
สิบสองเรามีงานที่ไหน
ไม่มีค่ะ มีแต่บอส
ก็ยัง
มีแต่บอสกับแดนเซอร์
ก็ยังที่ต่างกับ
อยู่มอขอไง
สิบสอง
งานอย่าง
เพราะพวกเธอต้องไป แต่งหน้าแต่อีกเดียว
กะหอ